สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องแดงนะครับของ Baofeng ยู วี ห้า อาร์ สาม เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีทั้งเครื่องดำเครื่องแดงนะครับ เมนูการใช้งานต่างๆก็เหมือนกันนะครับ มันต่างกันที่สีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาบันทึกช่องพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องแดงมาเป็นตัวรีวิวนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ถ้ามันอยู่ในโหมดแบบนี้นะครับอ่าเนี่ยครับเป็นอยู่ในโหมด Memory เราจะ บันทึกไม่ได้นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory ก่อน ตัวนี้นะครับช่องอ่าตัวนี้เป็นมาตรฐานที่เขาให้มากับเครื่องนะครับ เขาจะบันทึกย่าน สี่ร้อย มานะครับ เราต้องลบก่อนนะครับ เราบันทึกทับไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่าลบออกก่อน อันนี้ผมหนึ่งถึงสามผมลบไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลบช่องที่สี่นะครับ อ่ะกดเมนูครับอ่ะลบ เมนู กดลูกศรขึ้นไปเมนู ยี่สิบแปด นะครับ เมนู ยี่สิบแปด หรือกด สองแปด กับ สองแปด ปุ๊บ อ่า กด เมนูครับปุ๊บ
Delete channel.
อ่า มันช่องห้านะครับ อ่า เดี๋ยวผม อ่า อ่า ลบช่องที่สี่นะครับ ลบ อ่า หนึ่งกับสามลบไปแล้วนะครับ อ่า ลบช่องที่สี่
Confirm.
อ่า ช่องที่ห้าก็ได้นะครับ อ่า ลบอีกช่องหนึ่งก็ได้
Delete channel.
อ่า ช่องที่ห้าปุ๊บ
Confirm.
อันนี้คือลบไป หนึ่งถึงห้า นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วกด exit ออกมาครับ อ่า ก็คือเรียบร้อยครับ ทีนี้วิธีบันทึกเราต้องออกจากช่อง Memory ก่อนนะครับ โดยกด วี เอฟ โอ ตัวนี้ครับ ปุ๊บ
Frequency mode.
อ่า เสร็จแล้วยังไม่พอนะครับ อ่า ให้มาปรับ step นะครับ กดเมนูนะครับ ปรับ step ให้เป็น
Menu.
อ่า เดี๋ยวเมนู อ่า ปรับ step ให้เป็น สิบสองจุดห้า อันนี้มัน สองจุดห้า เค นะครับ อ่า ให้กดเมนูครับ อ่าเพื่อจะเลือกนะครับ
Frequency step.
อ่า ให้เป็น สิบสองจุดห้า นะครับ อ่ะ สิบสองจุดห้า เค ตัวนี้นะครับ สำหรับย่านแดงนะ กดเมนู
Confirm.
อ่า ก็คือเรียบร้อยนะครับ ช่องแรกนะครับ มันก็คือ สองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้คือมาตรฐานแบนแพนใหม่นะครับ หนึ่งถึง อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ ช่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับ ตัวนี้ ท่านจำแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับ เนี่ย สองสี่ห้า เนี่ย ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เนี่ย ช่องที่หนึ่งเนี่ยครับ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมกดให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ สองสี่ห้า นะครับ อ่ะ สองสี่ห้า
Four, five,
อ่ะ หนึ่ง สอง
zero, zero, zero.
อ่ะ นี่ก็คือช่องแรกของช่องแดงนะครับ ก็คือ สองสี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ อ่ะ วิธีบันทึกช่องนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ อ่ะ กดเมนู เมนูนี่ครับ ปุ๊บ
Menu.
อ่ะ กดลูกศรขึ้นนะครับ ไปเมนูที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เมนูที่ ยี่สิบเจ็ด หรือไปแบบลัดนะครับ สองเจ็ด อ่า สองเจ็ด ปุ๊บ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูครับ ปุ๊บ
Memory channel.
อ่า มันจะเริ่มที่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้มัน บันทึกได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ช่องนะครับ ช่องแรกคือ ศูนย์ศูนย์ อ่ะเราบันทึกช่องที่หนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้มันคือช่องที่หนึ่งเห็นไหมสอง สี่ ห้าอ่ะ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Receiving memory.
อ่าก็คือเรียบร้อยครับเรียบร้อยกด Exit ออกมา ทีนี้ต่อไปวิธีบันทึกช่องที่สองนะครับให้จำง่ายๆแบบนี้นะครับให้ท่านกดลูกศรขึ้นหนึ่งทีครับปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับมันจะเป็น สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เห็นไหมครับอ่าให้ดูช่องที่สอง สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เห็นไหมครับอ่าเสร็จแล้วให้กด อ่าเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Menu.
อ่าเมนูที่จะบันทึกนะครับอ่ากดเมนูอีกทีหนึ่งครับ
Memory channel.
ไปช่องที่สองนะครับอ่าช่องที่สองเห็นไหมครับมันว่างเห็นไหมครับอ่ากดเมนู
Receiving memory.
ปุ๊บ อ่า ช่องที่สามนะครับช่องที่สามก็กดขึ้นครับนี่ครับกดลูกศรขึ้นปุ๊บอ่ามันจะเป็น สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง ห้า เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับอ่ะ กดเมนู
Menu.
อ่ากดเมนูไปช่องที่สาม
Memory channel.
อ่าช่องที่สามเสร็จแล้วกดเมนู
Receiving memory.
อ่า ช่องที่สี่ก็ทำเหมือนเดิมครับช่องที่สี่ เห็นไหมครับช่องที่ห้า อ่าได้ช่องแล้วก็บันทึกนะไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมครับโดยท่านที่ไม่ต้องจำอ่าใน list นี้เลยนะครับนี่เห็นไหมท่านสามารถบันทึกได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบช่องเลยนะครับอ่ะทีนี้ผมออกมานะครับออกมามาดูช่องที่หนึ่ง สอง สามที่เราบันทึกไปมันตรงไหมครับอ่ะ ให้กด วี เอฟ โอ ตรงนี้ครับเข้าโหมด Memory ครับปุ๊บ
Channel mode.
อ่าเข้าโหมด Memory นะครับตรงนี้ อ่ะ เห็นไหมครับช่องที่สาม ที่สามเห็นไหมครับสอง สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อ่าสอง สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์ กดลูกศรลง
Two.
อ่าสอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าเห็นไหมครับ
One.
เห็นไหมครับง่ายๆครับไม่ยากครับไม่ยากวิธีบันทึกช่องแดงนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้านะครับผมจะมาแนะนำ ตั้งค่า Repeater นะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ